ชั้นอพาร์ตเมนต์ที่มึงต้องการ
อพาร์ตเมนต์คุณป้าอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
มือ
มือ
เหี้ยไม่ไม่กูคนเดียว
โห
ยากมากเลยเหรอ
ขนลุกเลยคำถามนี้
แกแกดูเจ็บมือนะ เดินไปไหนเยอะแยะ
คำถามนี้โคตรเจ๋งณวันนี้นะครับเป็นที่รู้กันว่าใบเฟิร์นก็ได้ <laughs> ต้องเกิดไงถ้าให้เลือกระหว่างความสำเร็จทางการงานหรือความรักที่สมหวังคุณจะเลือกอะไร
มึงเริ่มถ่ายยังเนี่ย
เอาเริ่มมาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนไม่มีห้าสี่สามสองเหรอรายการนับหนึ่งสองสามเหรอ
สวัสดี
มึงไม่โปรไง ถ่ายเป็นจริงปะเนี่ย
โอ้ยกูเหนื่อยเว้ยมาห้าสี่สามสองสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนี่วันนี้ผมมีเพื่อนสองคนที่ผมเป็นกังวลมากเพราะว่ามันเป็นสองคนที่ด่าผมมากสุดในวงการและฝ่ายชายคือไอพีช
จริงเหรอ
และฝ่ายหญิงคือใบเฟิร์นอ่า ไม่ตบมือให้แขกรับเชิญหน่อยครับ คือเป็นเกียรติมากแหละที่วันนี้ทั้งคู่มาเดี๋ยวจะบอก
เอาลิปมันไหม
ปากแห้งเหรอ
ใช่
แห้งมากเลย
ขอเติมมัน
เออ
เฮ้ยหวังดีหวังดีตลอดเลย
เออเธอเติมลิปมันหน่อยขอร้อง
มามาแล้วเอางี้ถามเลยดีกว่านี่กับไอ้หนวดนี่ใครหล่อกว่า
คนละแบบ
เขาตอบแบบตอบแบบ
แต่พีทอะมันเป็นคนใส่ใจไงเป็นคนที่แบบสมมติว่ารู้ว่าเออไปถ่ายโฆษณาใกล้ๆที่ที่เขา
เข้าไว้เข้าไว้
fitting อะไรเขาก็มีแวะมาหาเยี่ยมเยียนคือเพื่อนอะมันเป็นมันมีแค่นี้เว้ยไม่ใช่แบบเดือดร้อนแล้วค่อยมาหาจะถ่ายรายการแล้วค่อยมาหาสันดานที่หายไปเลยเวลาไม่เดือดร้อน
ไม่ใช่ที่ผ่านมาก็มี space ให้เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไม่ได้หมายถึงมึงสักหน่อยกูพูดถึงหมายถึงว่าเพื่อนเพื่อน
อ่ะวันนี้เนี่ยชวนน้องคู่มามาเล่นเกมขำๆแล้วกันมันกำลังดังอยู่ชื่อเกมว่า APT เคยฟังเพลงใช่ไหมพอเราอ่ะบอกว่าเกมตัดอาปะชื่อปะชื่ออาสลับมืออ่ะ อ่ะอ่ะคือมาซ้อนอย่างนี้อ่ะ
อ่าอ่าซ้อนอ่ะ
อ่ะคือมาซ้อนตำแหน่งไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
อ่ะฮะอ่ะฮะเออ
อ่ะเออเออ
มึงพูดชั้นมาชั้นอพาร์ตเมนต์ที่มึงต้องการ
อพาร์ตเมนต์คุณป้าอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ชั้นไหนสักชั้นหนึ่ง
สี่สิบสอง
ต่ำๆหน่อยสิบสิบ
แล้วมันจะเขาเลือกทำไมเนี่ย
สิบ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 อ่ะเริ่มไปมึงมึงขึ้นเห็นข้างหน้ามึงขึ้นไป
สิบสิบ
ขึ้นอะไรล่ะเขาไม่รู้
มึงข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอ
มือ
อะไรอ่ะ
มือ
เหนื่อยหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
สองอ่ะ
สี่
อ่ะห้าหก
ห้า เจ็ด
เจ็ดอ่ะแปดเก้า เอ้ยเออเก้าเก้าเก้าไอใบอย่างเงี้ยใบโดนอ่าโดนถามมาจุเนี่ยมันเป็นคือไม่ได้เล่นด้วยเพราะเราไม่คำถามอะไรเราอยากถามใบกับพีทแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะถ้าบอกว่าที่เล่นด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นตัวแทนมือนึงอ่ะเป็นใบมือนึงเป็นพีทโอเคงั้นเดี๋ยวเขียนเขียนไว้เดี๋ยวงง
โดนอะไรวะ
B B อืม อื
ตัว บี
นี่วาดภูเขาเหรอ
บีมัน
พัชระเขียน
พัชระเหรอ
เนี่ย เขียนนามสกุลไปเลย
พอแล้วหยุดไม่พีชพีชพอแล้วมันจะเหยียดเยอะทำไม รู้เรื่องแล้วอ่ะโอเคนะอันเนี้ยใบอันเนี้ยพีชมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า คัดก่อนขอกินน้ำ
ทำไมวะมาร์ท
เหนื่อยชิบหาย
เอาดิ อายคนอะ
มา ใบกับพีชในกล้องดูดีใช่ไหมเนี่ยสวัสดีนะ
ทำเป็นถามเฟกๆไม่ได้เอาคำตอบไม่อยากเล่นกับมันละ
เข้าใจ
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วๆมาเฮ้ยพีชไม่เอาอย่าเพิ่งงอนเนี่ยมันงอกงอนอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กละ
เข้าใจ ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เหรอ
มันงอนอย่างนี้ครั้งหนึ่งตอนไหนรู้ป่ะตอนประมาณปีหนึ่งมันซื้อไอ้เยลลี่มา
ตอนไหน นี่รู้จักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
กูเคยซื้อเยลลี่ให้มึงด้วยเหรอ
ไม่มึงซื้อมากินเองมันซื้อมากินเองจากโรงอาหาร
เออแล้วแล้ว
ถุงละห้าบาท
เออ
มันมีนิดเดียว
เออ
เดินเข้าไปให้พี่ขอกินหน่อยพอกินเยลลี่ใช่ป่ะแล้วมันก็คุยกันแล้ว
เออ
คุยกันไปเฮ้ยก็ขอเป็นอีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่สามท่ามเป็นอย่างนี้มึงก็ไปซื้อเองดิโรงอาหารอยู่นู่นอ่ะจะหมดแล้วของกูอ่ะมันก็หันหลังอย่างนี้งอนหากลุ่มเพื่อนอ่ะแบบหวงเยลลี่อ่ะ
เออ เออ
พีทเซนทันจิราธิวัฒน์หวงเยลลี่หวงเยลลี่
แล้วทำไมมึงไม่เดินไปซื้อโรงอาหารนะ
ห้าบาท
เออ
มันไม่มีเศษ
อ๋อเก็บเงินไว้ใช้ฉุกเฉิน
มึงแดกกูไปครึ่งถุงเลย
เป็นอย่างนี้
อ่ะมาเอาเข้าเรื่องแล้วช่วยกันลองหน่อยนะลองคนเดียวเขินเกมสตาร์ทอาปาชื่อปาชื่ออาปาชื่อปาชื่ออาปาชื่อปาชื่ออา
เออโอเค อ้าว ปะทือปะทืออาปะทือปะทือ อ๋อตกใจ
ฮะ อาฮะอาฮะมา
อ่ะฮะอ่ะฮะ
มึงพูดก่อนฉัน
ฉันเจ็ดอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สาม
สี่
ห้า
หกกูนี่เจ็ดอ่ะ
หกมึงอ่ะเจ็ดอ่าไอพีทโดนนี่มา
อุ้ยแย่ซะแล้ว
มา เอาไหน
มาอะไรเขายังไม่รู้เลยเขาต้องเลือก
ไม่อธิบายเลยเนี่ย
รายการนี้แปลกมาก
อ่ะ
อันนี้ซีเรียสแล้วนะซีเรียสแล้วซีเรียส
นี่กูมาถ่ายอะไรเนี่ย
โอเคโอเคซีเรียสมาก
แล้วนะ เหตุการณ์ใด ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการเป็นดาราหรือเป็นคนในวงการมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คนทั่วไปคิด
ก็ตั้งแต่เจอมึงอ่ะก็ตั้งแต่เจอมึงอ่ะ
เข้าใจ
กองถ่ายอ่ะ แม่งไม่ง่ายเลย
สบายมา
ก็เคยมีตอนถ่ายฮอร์โมนนะครับจริงๆเวลาเขาให้มาเป็น
อืม
breakdown ใช่ไหมวันที่มันถ่ายก็จะมีแบบเอ้ยซีนต่อๆกันอะไรเงี้ยมันก็มันก็
อืม
manage เวลามาค้นพบว่าการถ่ายเนี่ยมันไม่เคยตรงเวลานะเพราะว่าไอ้มาร์ทเนี่ยเล่นช้า
อืม
มันไปติดซีนก่อนหน้า
เออก็คือหมายถึงว่ามึงพูดเรื่องการทำงานไม่ตรงเวลาหมายถึงว่าเวลามันเขาเรียกอะไรมันไม่แน่นอนถูกไหมประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่มัน plan ชีวิตยากเหมือนกันเวลามาถ่ายบางทีแบบเรายังมี
อืม
energy อยู่แต่กว่าจะได้เข้าฉากบางทีมันเว้นมานานมากจนแบบ
อืม
เออมันหนืดไปแล้วอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออมันยาก
โอเคประมาณนี้
อาพาชื่อพาชื่อ
มามามาเร็วๆมาอาปาจือปาจืออาปาจือ
พาชื่ออาพาชื่อ
เออก็คืออ่า
ปาจืออาปาจือปาจืออาอาฮะ
ชื่อ
ไอ้เชี่ยกูอยู่อย่างนี้อีกแล้ว
อาฮะ อาตากูเริ่ม
อ่ะ
สิบสอง
หนึ่ง
ของมึงแล้ว
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
เหี้ยมันไม่กูคนเดียว
ในทุกบทบาทที่คุณเคยเล่นเนี่ยบทไหนใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
เคลียงเคลียงไม่มีไม่มีเคลียง
นี่ก็เลยเท่หน่อยในทุกบทบาทที่คุณเคยเล่นเนี่ยบทไหนใกล้เคียงตัวตน
เคียงบอกว่าเคียง
บทไหนใกล้เคียงตัวตนที่คุณคุณเล่นมากที่สุด
ทักซีดมั้ง
อ่าไอ้คุ้ง
คุ้งกับเค
คือใกล้คุ้งหรือใกล้เคมากกว่า
ใกล้ทั้งคู่แล้วเหมือนเราเอาสองคนนี้จับแยกร่างกันจากตัวเอง
คือเป็นใกล้เคียงพีทในยุคนั้นถูกไหมในในยุคที่เป็นเด็กวัยนั้น
ใช่ใช่ใช่
ถามถึงบทบาทนี้หน่อยบทบาทปัจจุบันขออ่านก่อนทิชาทำไมไออ่ะต้องมีสองเป็นสองนี้น่าสนใจปะ
เพราะว่าทิชาแปลว่าผู้ที่เกิดใหม่สองครั้ง ชีวิตแรกของทิชาเขาชื่ออู่ยี่แล้วเหมือนตายจากโลกนี้ไปแล้วแล้วกลับมาครั้งที่สองใช้ชีวิตที่สองครั้งของตัวเองเพื่อทำอะไรบางอย่างเพื่อบอกรายการสนุกสนุกของมาร์ชจุ
นี่คือชีวิตของทิชานะครับชีวิตเขาต้องการเพื่อมาออกมาจุแค่นั้นและและใบอ่ะเป็นทิชา
พีฟังอ่ะพีฟังอ่ะ
ใบอ่ะเป็นทิชาใช่ไหมแล้วพีทล่ะเป็นอะไร
เป็นพัชชัย
เป็นพัชชัยเป็นอะไรกับทิชา
แฟนเขาในเรื่อง
เป็นแฟน ดีไหมการทำงานด้วย
โคตรดีพี่มาร์ทไม่มีเพิ่มบท improvise อะไรเรื่อยเปื่อยแล้วก็แบบวิเคราะห์ตัวละครแบบพุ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 บงานละเอียดมาก
แล้วตอบอะไรรู้ไหมว่ามีคนเสียใจ
พูดลอย
ๆพูด fact
ก็คือพีทเตรียมตัวดีเป๊ะอยู่แล้ว
ตั้งใจแล้วก็คือด้วยความที่โชคดีที่เป็นพีทด้วยเพราะในความรู้สึกใบคือพอเป็นพีทมันทำให้ทิชาเป็นอีกแบบนึงจากที่คิดไว้ตั้งแต่ในห้องเวิร์กช็อปเลยพีทเขาจะเป็นคนละเอียดเรื่องแบบโรคตัวละครแล้วก็บอกหมดเลยว่าภาวะของคนที่เป็นโรคนี้มันจะมีอะไรเราก็ลอกการบ้านเขามาเลยอ๋อพอเขาทำตัวละครนี้แปลว่าพัชชัยมีภาวะนี้นี้นี้เราอยู่กับคนที่มีภาวะนี้แล้วมันลงตัวกันได้ไงคือเราก็เก็บข้อมูลเขาตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วพอเล่นด้วยกันมันเป็นความรักอีกแบบนึงที่มันแบบเป็นรักที่เศร้าตลอดเวลา
เป็นความรักที่เศร้าแล้วทำงานกับใบเป็นไง
เฮ้ยสนุกสนุกสำหรับเราเราแบบแต่ก่อนก็จะแบบเป็นคนเตรียมมาเยอะเราไม่รู้ว่าตอนถ่ายเป็นยังไงใช่ปะแต่เขาเตรียมตัวเขามาดีมากไง เออเป็นนักแสดงที่แบบเขามีความเข้าใจมาก็ไม่เหมือนนักแสดงบางคนที่แม่งไม่เตรียมอะไรมาเลยแม่งมาก็มา
ระวังมีคนเสียใจอยู่นะพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรเหมือนเสียใจ
ไม่ได้พูดถึงมึงนี่ พูดผ่าน
ๆกินอะไรพอให้อ่ะอ่ะแล้วไงต่อ
ๆไม่ก็ก็เลยทำงานง่ายทำงานสนุกแบบเวลาเราอ่านซีนนะบางทีมันจะเห็นภาพในหัวมันเป็นแบบเป็นหนังในเวอร์ชั่นตัวเองอะแต่พอมาเข้าซีนจริงๆกับใบเฟิร์นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นแบบนอก plan ที่เราเตรียมมาเหมือนกันมันเลยแบบเออทุก take มันสนุกในแบบของมันเองทุก take แล้วเราก็จะรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะมันจะออกมายังไงต้นจบซีนเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันมันก็ beyond ที่เราจินตนาการได้ซึ่งมันมันแบบดีมาก
ๆมันยากเรื่องนี้มันยากมากๆเลยเว้ยมันต้องใช้สมาธิแบบหนักหน่วงมากเพราะแต่ละคนอยู่กับความสูญเสียลึกสุดในใจทั้งคู่แบกมาแต่เพื่อมารักกันแล้วก็รอวันสูญเสียอีกตลอดเวลามันเลยเป็นแบบมันใช้สมาธิเยอะอะไม่ค่อยเล่นเลยเรื่องเนี้ย
มันเจ็บแบบคือความเจ็บมันอยู่ลึกสุดใจเลยอะมันเหมือน
ใช่ทุกคนสูญเสียมาหมดแต่ว่าไม่เล่าว่าต่างคนต่างเจอหรือเห็นอะไรแต่มารักกันแบบเหมือนคนที่แบบผุพังสองคนมารักกัน
มันเหมือนคนที่แบบแตกหักมาเจอกันนึกออกปะคือแบบปกติเวลา cut ทุกคนก็จะอ่ะเฮฮาแต่เรื่องนี้พอ cut ทุกคนเป็นอย่างเงี้ย
อืม คือมันเหนื่อยเหนื่อยในสิอ่ะเอาว่ารอติดตามแล้วกันบทบาทของพีช
เหนื่อยมาก
พชรกับทิชาส่วนใบเฟิร์น
กูเป็นพระชัย
เออพัชชัยแล้วก็ใบเฟิร์นใบเฟิร์นเป็นพัชชัยยังไงเขาดูได้ยังไงที่ไหนอะไรยังไงนี้ก่อน
ได้ผลมันพัชชัย ดูได้ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะดูอันพัดได้ที่
อ่า แอปดูย้อนหลังวันเดียวอ่ะคู่นี้เข้มข้นแน่นอนมาเล่นต่อมาอาปะชื่อปะชื่ออาปะชื่อปะชื่ออาปะชื่อปะชื่ออาอ่าฮะอ่าฮะ
อาปะถือปะถืออาปะถือปะถืออาปะถือปะถือ พันสี่
โอ้ย
หนึ่งสอง
ดีๆสามสิบสี่แล้วกันสิบสี่แล้วกันห้า
สาม สี่
หก
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
ไม่ต้องเล่นนะ หยิบไปกูตอบเลย
เราคิดกับทีมนะวะเฮ้ยแล้วถ้าคนใดคนหนึ่งมันโดนอ่ะทำไงดีวะ
ไม่มีหรอกทีมบอก
ทีมบอกว่าไม่มีหรอกคนอะไรมันจะซวยขนาดนั้น
มันมีอยู่คนนึงอ่ะ
ให้เลือกเพื่อนหนึ่งคนที่คุณคิดว่าเหมาะจะเป็นคู่ชีวิตตัวเองถ้าไม่ติดว่าเป็นเพื่อนกันคุณจะเลือกใคร
ใครคิดคำถามวะ
เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงก็ได้ที่จะเป็นแบบสมมติว่ามาอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่ามึงลองนึกถึงเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเรียนมาด้วยกันอ่ะอันนี้กูสัญญาเลยว่ากูไม่ได้จะเอาส่วนแบ่งอะไรจากมึงเยอะอยู่แล้ว
อะไรอย่างมึงเยอะ
เราแก่ไปด้วยกันกูดูแลมึงตอนแก่อยู่แล้วพีท
โอ้ยมึง
คือ
แม่งปอกลอกกู
ไม่เยอะ
เออจริงๆ
แน่ๆ
ไม่เยอะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราแชร์กันเอาทรัพย์สินมารวมกันแล้วกูขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
เรียกเจมี่เจม
เจมี่เจมส์ทำไมอ่ะให้มันเป็นเชฟไปเลย
อืม ใช่
นี่ทำคะน้าหมูกรอบอร่อยมากนะ
อ่า อุ้ย
ทำเป็นอยู่อย่างเดียวแล้วคณะไปซื้อมา
ใช่ ใช่หมูกรอบก็ซื้อแก
อืม
เราซื้อหมดอ่าแล้วใบอ่ะขนาดนี้
ฉันไม่ได้จะอาประจือโดน
อันแบบแถมแถมแบบมันเป็นใครที่แบบ
กูเล่นทำ
ที่จะ
กูจะเล่นทำไมกูเล่นทำไม
ถ้า ถ้าถ้าสำหรับใบมันเราอาจจะขอแบ่งแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มันไม่ใช่เรื่อง
ก็อยากใช้ชีวิตกับกูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้ชีวิตไปด้วยกันเยอะอยู่
ผู้จัดการกูเท่านั้น
อ๋ออ๋อพี่เฟิร์นเป็นพี่เฟิร์นปาปามาอาปาจือปาจืออาปาจือปาจืออาปาจือปาจืออาไปไป
อ่ะชั้นแปดอ่ะชั้นแปดชั้น
มันมึงต้องเยอะหน่อย อ่ะแปดแปด
แล้วนึงพี่จะพึ่ง
แปด
แปดแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
อ่ะหนึ่ง สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ้ากรรมนายเวรปะในรูปแบบของเพื่อน
โอเคเคยทำอะไรที่ไม่คิดว่าจะต้องทำแต่ยอมทำเพื่องานบ้าง
ปกติก็เต็มใจ
<laughs> เข้าใจ
ก็หมายถึงเวลารับปกติมันก็ต้องเต็มใจไง
เออรู้มันต้องอยู่แล้วแต่มีเหตุการณ์ไหนเวลาที่แบบเราต้องทำเพื่องาน
ก็มีมีตอนที่ต้องโปรโมทเรื่องนี้เขาก็ถามคิวมา
อืม
ตอนแรกก็เช็ครายการว่ามีอะไรบ้างเขาแบบเอ้ยมีรายการนึงเนี่ยที่ต้องมาแบบเขาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ
เออ
ชื่อรายการว่า
มาจุเนี่ย
แล้วมันเป็นไงทำไมเราถึงแบบต้องยอมทำในที่เราไม่อยากทำ
ก็เขาก็ขอมาว่าเออยอดวิวไม่ค่อยดี อยากได้เพื่อนมาช่วยดันยอดวิวหน่อยก็
เออ
อืม
เลยเออเออช่วยก็ได้ทำบุญให้เพื่อนอ่ะ
ก็เลยก็เลยอันเนี้ยยอมมาทำแต่เทปเนี้ยล้านวิวอยู่แล้วมั่นใจ
ต้องยอมมาใช่
ซื้อเหรอซื้อเหรอ
มา ต่ออ่ะมามาไอพีทเล่นมือเดียวเอาไปเอาไปมานึกมึงเอง
แล้วถ้า แล้วถ้ากูโดนอีกนะ
ไอพีทมึงเล่นมือเดียวนะหนึ่งสองสามอาปะชือปะชืออาปะชือปะชืออาปะชือปะชืออ่าอ่าฮะอ่าฮะไป
มึงเลือกเลข
หก
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
ไอ้โอ้ยได้หาไปแล้ว
หก
ได้จนได้
กว่าจะสำเร็จกว่าจะสำเร็จ
กูจับเอง
เออเออเออ
ยุ่งจริง
หูยคำถามโคตรดีเลยอ่ะ
โอ้ยคำถามมันดี
ต้องยืนเลยเหรอ
เฮ้ย
นักแสดงที่ร่วมงานแล้วประทับใจที่สุด
แล้วมันสบตาแบบตามีหวังมากๆเลยอ่ะ ไม่ต้องมองไม่ใช่พวกมึงแน่นอนค่ะ มีต่ายมีต่าย
มีต่าย
มีต่ายเป็นพัก
ฮะอ๋อพี่ต่ายเป็นพัก
เพราะว่าใบได้ร่วมงานกับพี่ต่ายตอนอีใบเด็กมากๆแล้วก็รู้สึกว่าพี่ต่ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน
อืม
role model หลายๆอย่างเช่นทุกวันนี้ใบจะเข้าไปยืนในเซตเร็วมากไม่ชอบให้ใครรอเพราะว่าที่ผ่านมาก็อยู่ในกองก็ไม่ได้ซีเรียสก็เห็นแต่ก็เราก็รีบอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นพิเศษเพราะว่าพี่ต่ายทำให้เฟิร์นเห็นตอนเฟิร์นประมาณสิบกว่าๆเองมั้งทุกครั้งพี่ต่ายจะยืนอยู่ในเซตรอแล้วอะรอเด็กทุกคนที่เป็นแบบเด็กหน้าใหม่พระเอกนางเอกจะเห็นพี่ต่ายยืนในเซตเสมอ
อืม ไปเตรียมรอก่อนที่เขาพร้อมเลย
ทุกครั้งแล้วก็พอเห็นไปเรื่อยๆเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันคือสิ่งที่เราต้องทำโดยที่ไม่ต้องพูดสอนหรือสั่งว่าหนูต้องรีบเข้าเซตนะลูกแต่มีไปยืนตรงนั้นเสมอบทไม่เคยผิดการบ้านเป๊ะหมด
อืม อืม
ก็รู้สึกว่ามีเนี่ยเป็นแบบ role model ที่แบบไม่เคยไม่ค่อยได้พูดที่ไหนอะไรเงี้ยเป็นเพราะเราเห็นแล้วมีไม่ต้องพูดออกมาว่าใบเฟิร์นต้องทำสิ่งนั้นต้องทำสิ่งนี้แต่มีแค่แบบเข้าไปยืนให้ดูแล้วก็พูดตั้งใจทำงานก็รู้สึกว่าเออกลายเป็นว่าทุกวันนี้เข้าเซตเร็วไปยืนเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นเพราะเราเห็นมีทำมาตลอด
อืม
ใครของคุณเป็นใครวัยเดียวกันก็ได้ไม่ติด
ไม่
บังคับว่าอยากเป็นอยากเป็นคนนั้นของเพื่อน
อ่ามี เฮ้ยมีมีมี วัยวัยเดียววัยเดียวกันจริง
เฮ้ยใครวะ
ก้าวจิรายุ
เฮ้ยมึงเคยเอ้ยกูเคย
เฮ้ยสายตามึงทำไมมันแบบเหมือนซูบลงอ่ะ
คือ ทำไมถึงเป็นเก้าทั้งที่
ทั้งที่เพื่อนก็นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคน
ทำไมเป็นเก้า
เขาเป็นนักแสดงคนแรกที่เราเข้าฉากด้วย
อืมในซักซีด
อ๋อ
ใช่คนแรกที่แบบเฮ้ย
แล้วเกิด
อันนั้นคือเรื่องแรกเลยเหรอ
ทำงานด้วยเรื่องแรกเลยไม่มันเคยมีซีนที่ถ่ายใช่ป่ะคือเหมือนถ่ายหนังไปสักพักหนึ่งแล้วแหละมันก็จะมีบางซีนที่เวลา master เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วพอรับหน้าแต่ละคนบางคนเขาไม่ยืนเล่นให้นึกออกป่ะบางคนก็แบบเอ้ยพอมันไม่เห็นหน้าเขาเขาก็ไปพักอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันเป็นซีนหนึ่งแบบก้าวเขาก็ยืนอยู่เว้ยตอนที่ถ่ายทุกครั้งที่เป็นก้าวกับเราสองคนเวลาพอรับหน้าไม่เห็นเขาแล้วเขายังยืนเล่นอยู่
อืม อื
เราก็เลยเคยถามว่าเอ้ยแล้วทำไมนายถึงยืนแบบตรงนี้ไม่ไปพักอะอะไรเงี้ยเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยเออมันก็บอกว่าแบบ
ม
อ๋ออันนี้แบบก็มันเป็นซีนเราไงแบบซีนถ้าเราไม่อยู่นายจะเล่นได้ไงมันเป็นซีนแบบด้วยกันอะ
โคตรเท่แล้วแบบผมยาวๆเป็น retrospect แล้วพูดเลยนะอ๋อเหรอเออ
แบบ เออ ไม่ไม่ตอนนั้นผมสั้นอยู่ใช่ใช่ใช่เออก็เลยแบบเออประทับใจตรงนั้นแบบรู้สึกว่าแบบเออหลังจากนั้นแบบก็เลยทำมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เออเท่จริง เออ อ่าอันนี้ก็ยึดก้าวเป็น role model จากวันนั้น
ใช่
อ่าไปต่ออาปะชื่อปะชื่อ
กูต้องเล่นกี่มือ
อ่า
ไอ้มือเดียวมือเดียวอาปะชื่อปะชื่ออาปะชื่อปะชื่ออ๋อเท่าไหร่
สาม
ใบบูสามอ่ะไปหนึ่ง
สอง
สามอ่ะใบ
แค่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 
คำถามต่อไปนะครับถามไปว่า
ชอบทำแบบฟรีทีวี
คุณชอบทำอะไรตอนไม่มีใครเห็นนะคุณชอบทำอะไรที่คนแบบคิดไม่ถึงมั่ง
ชอบแช่น้ำอุ่นเว้ย
ในอ่าง
แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่เออใช่ ยืนอะยืนแช่ยืนแช่ไปเรื่อยๆ
ให้คนเห็นภาพ ให้คนเห็นภาพตามในอ่าง
แล้ว
อ่ามีฟองไหมมี
ไม่มีไม่มีเป็นน้ำเป็นน้ำบนแล้วก็จะแบบอุ่นๆเป็นแบบมันคล้ายๆนมเนมอะไรว่าไปอะ
มีฟอง นม อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมาวันหนึ่งคงร้อนเกินมั้งก็หยิบโทรศัพท์หยิบอะไรขึ้นมาเสร็จอยู่ๆก็ไม่รู้อะไรเลยตื่นขึ้นมาอีกทีคือนั่งพิงสระอยู่อย่างเงี้ยพิงอ่าง แล้วก็อย่างเงี้ย
แล้วถือมือถือไว้เหรอ
เอออยู่ข้างสระอ่างนี้แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ อ้าว มานอนนานแค่ไหนไม่รู้คืนนี้จะนอนหลับไหมหลับไปเลยหายไปเลยแบบที่ไม่รู้อะไรเลยอะ
เออ
แล้วเจ็บก้นมากเหมือนล้มลงไป
แล้วก็นอนยาวดูนั่นคือเช้าแล้ว
เออ ฟื้นขึ้นไม่ไม่เช้าก็บอกว่าคืนนี้จะนอนต่อได้ไหมมันแบบแช่น้ำก่อนนอนไงแล้วก็ตื่นเพราะว่าเจ็บตรงเนี้ยเจ็บมากมากแล้วก็แบบเออหายไปไหนมาวะมันทำไมมานอนอยู่ตรงนี้วะ
อ๋อ อ่า อืม
แล้วก็ยายก็โทรมาพอดีก็เลยบอกว่าเออเกือบสิ้นชื่อแล้วนะยายมึงจะเป็นแค่ผู้จัดการไม่มีชื่อแล้วนะนางเอกอะหายไปแล้ว
เออดี
วิ่งเลยกูวิ่งไปเลย
เฮ้ยอันตรายมากมันเป็นเพราะความดันเลยหรือเปล่าน่าจะเป็นเพราะความดันอย่าใช้อ่างเลย
ไม่ตอนนี้แก้ปัญหาโดยการสั่งที่วัดอุณหภูมิน้ำมาแล้วก็ให้มันพอเหมาะแล้วค่อยลงไป
เออมันมันลงแบบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรหรือเปล่าองศาน้ำอ่ะแพมันสูงไปนะ
ไม่รู้ไงถ้ารู้จะหลับอยู่อย่างนั้นเหรอ
มึงพูดอะไร อืม
อันตรายมากเด็กๆไม่ควรเอาอย่าง ไอพีชมือเดียวอีกนิดนึงมือเดียว
กูมือเดียวกูก็ถือไว้อย่างนี้รอเลย
อาปะจือปะจืออาปะจือปะจืออาปะจือปะจืออา
มาถือมาถือ
เออ
อ่ะนับไปนับไป
ไอไอพีชมา
ยี่สิบ
หนึ่ง
สาม
สาม สี่ ห้า หก
เบาๆดิ
โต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 
เจ็ด
แปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ด
บอกว่าเบา
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสวีพินใส่แหวน
ๆเลิศเลิศ
สิบแปด
สิบเก้า ยี่สิบ
โอ้ยไม่มีสอดตัวเองออก
อ่าเอาอย่าบ่น
หู
ยากมากเลยเหรอ
ขนลุกเลยคำถามนี้
แกแกดูเจ็บมือนะ เดินไปไหนเยอะแยะ
คำถามนี้โคตรเจ๋งณวันนี้นะเป็นที่รู้กันว่าใบเฟิร์นก็ได้ <laughs> มันเกิดไงถ้าให้เลือกระหว่างความสำเร็จทางการงานหรือความรักที่สมหวังคุณจะเลือกอะไร
ทำไมต้องเลือกอ่ะ
มันต้องเลือกมันมันเป็นคำถาม
ทำไม ทำไมต้องเลือก
มันเป็นคำถามที่ต้องเลือก
ไม่เลือกเรามีได้ทั้งหมด
เชื่อว่ามีได้อยู่แล้วแบบใบเฟิร์นแต่ว่าสมมุติสมมุติ
ก็กูไม่เลือกกูมีได้ทั้งหมด
สมมุติ
ไม่เอา
ก็อยากมีด้วย
ไม่ได้ทำไมต้องเลือกอ่ะ
ไม่คือวันนี้บายมันแบบงานงานมันสำเร็จแล้วไงแต่อยากรู้ว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งอย่างงานแบบกลับไปแบบ
ยังไงถ้าเกิดฉันอยากมีรักที่สมหวังฉันต้องไม่มีงานทำเหี่ยวแห้งรู้จะกินอะไร
อะไรดีอะไรดี
หรือว่ามีงานที่ดีจะต้องไม่มีใครรักฉันอีกเลยอย่างนี้หรอ
Yeah yeah sound like that yeah yeah
ไม่เลือกฉันมีได้ทุกอย่างที่ฉันอยากมีฉันตั้งใจจริง
มีเขามีเขามีสองอย่างนะอ่ะตอน
เออ
อ่ะแล้วถ้าเป็นมึงอ่ะ
นี้ก็ ก็เหลือ
เออ
ถ้าให้เลือกระหว่างความสำเร็จทางการงานหรือ
หนึ่งอย่าง
อืม
ความรักที่สมหวังเนี่ยเลือกอะไรเอาเลือกเงินอยู่แล้ว
เรา
เอออ่ะพี่มาร์ทพี่มาร์ทเลือกอะไรอยากฟัง
ไอ้เหี้ย ไอเนี่ย เลือกอะไร
ให้กูเลือกเหรอ
เออ
เออ
แม่งก็สำคัญทั้งคู่นะ
แล้วมึงคิดคำถามมาได้ยังไง
อ่ะมึงอ่ะมึงเลือกอะไรอ่ะมึงเลือกอะไร
เออเออพี่พีจะตอบว่าอะไร
ใครจะไปเลือกได้วะ
เพราะว่าอะไร
มันก็ต้องอยากได้ทั้งสองอย่างดิ
เออมันเป็นสิ่งที่สองอย่างที่ชีวิตคนเราอยากได้ถ้าเลือกหนึ่งอย่าง ไอพี่ได้สองมือได้แล้วอนุญาต
โอเค
อาปะจือปะจืออาปะจือปะจืออาปะจือปะจืออ้อ
โดนลงโทษอ่ะ
สี่
อ่ะหนึ่ง
สอง
สาม สี่
เลว ถ้าเลือกได้คุณอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ จริงๆอ่ะพัดเป็นคนชอบตอบคำถามถ้าคนสังเกตนะ ไม่ได้อยากเป็น host อยากเป็นแขกรับเชิญ
ถ้าเลือกได้คุณอยากย้อนเวลากลับ
ไม่เป็นไรสลับกันได้เดี๋ยวค่อยถามสลับกัน
ไม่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 
เขารอดูมึงตอบกันทั้งนั้น
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวไม่เขารอใบตอบถ้าให้เลือกได้คุณอยากย้อนกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ไหนในชีวิตมากที่สุดหนึ่งเหตุการณ์
เดี๋ยวก็หาว่าฉีกอีกแต่ไม่เคยอยากไปแก้เหตุการณ์ไหนเลยอะ
ไม่เคยเลยมันโอเคอยู่แล้ว
บางเรื่องก็อายนะบางเรื่องก็ผิดพลาดจริงๆแต่เป็นคนที่แบบยอมรับได้อะอายก็เออคือเออวันนั้นอายว่ะวันนี้พลาดเรื่องนี้เออวันนี้เล่นไม่ดีเลยวันนี้ทำผิดแต่ทุกครั้งที่เจอเรื่องแบบนี้มันทำให้เราชอบเราในตอนเนี้ยที่ผ่านเรื่องผิดพลาดเยอะแยะไปหมด
อืม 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 คือทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เป็นเราวันนี้เชื่อโคตรอันนี้ดีนะอันนี้สักหลาบรอบหลาบรอบ
อืม
มันรายการมัน
มันหาเป็นที่
พี่มีไหมเหตุการณ์ที่แบบว่าติดในในตัวเราโกนหนวดไหม
ไม่ใช่
ไม่เหี้ยอะไร
ก็มีตอนปีหนึ่ง
ทำไม ทำไมมึงทำไม
กินเรียบเปล่านะ
ไม่มันเคยมันเคยมีไอ้ทีมบอลไงบัญชีอ่ะ
เออ แล้วไงต่อ
แล้วตอนที่เราอยู่ทีมบอลใช่ป่ะมันก็ซ้อมจริงจังกันมากไอ้นี่ก็อยู่แล้วก็ทีมเราตกรอบมีวันที่ตกรอบเขาก็เลยแบบอ่ะฉลองปาร์ตี้ให้พวกเราเหมือนได้รับน้องอะไรเงี้ยแล้วมันก็มาบ้านเรา
อืม อ๋อแล้วแล้วสิ่งที่เกิด
มันทำ
กลัวมากเลยอ่ะ
ขึ้น
แล้วมันก็ทำโต๊ะบ้านเราหักหัก แล้วเราก็เลยโดนด่า
โต๊ะแบบ
โต๊ะหัก
แต่ผมพยายามห้ามทุกคนแล้ววันนั้นเขาคุมตัวเองกันไม่อยู่เลย
โหมึงนี่ตัวยืนเลย
อีกสองอัน
ก็นี่ไงคนกับพีชคนละอันจะไม่ต้องมาถึง
เอาไหมคนละอันนะ
เออแบบนี้สุด
เอออ่ะ
ถามถามพีชก่อนถามพีชบ้างคุณก็รู้นะครับว่าชายผู้ชื่อพีช พชรนะครับเขาเกิดมากับตระกูลที่มั่งคั่งที่สุดในประเทศนะครับเคยคิดไหมว่าวันนี้เนี่ยจะเลิกทำงานในวงการและไปทำอาชีพอื่นถ้าใช่เนี่ยคุณอยากทำอะไร
ทำไมมันทำด้วยกันไม่ได้วะถ้าสมมุติ
สมมุติ
คือมึงจะเอาคำตอบที่กูตอบว่าอ๋อเคยคิดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่สมมุติว่าแบบเนี่ยมึงไม่ได้มาเป็นนักแสดงมึงไม่ได้มาเป็นผู้กำกับไม่เกี่ยวอะไรกับวงการเลยไม่มีสิทธิ์อยู่ในวงการนี้มึงจะไปทำอะไรอ่ะกูแปล
เป็นเชฟมั้ง
ชิปมังเหรอ
ไม่ใช่เชฟม้างอาจจะยังใช่หรือไม่ใช่
เอาเหรอ คือชอบทำอาหาร
ชอบกินก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะไปเรา work ในการทำอะไรเป็นเรื่องกิน
เออ โอ้ยถ้ามึงเป็นเชฟเชฟหล่อนะเชฟหล่อบอกต่อด้วยนะ
เฮ้ยสู้มึงไม่ได้หรอก
เอ้ยบ้าเหรอวะ เฮ้ยกลับมากลับมา
คุณมาร์คคะ
เอามากิน
เดี๋ยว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 ถ้าเลือกได้หนึ่งคนในวงการบันเทิง
ถ้าคุณ ทำไมชอบให้เลือกอะไรกันเนี่ย
ที่จะแชร์ความลับทุกอย่างให้ฟังจะเลือกใคร
ไม่ใช่มึงแน่นอน
มารู้เรื่องรู้
ใบ ใบไม่เคยรั่วไหลไม่เคยหลุดแต่เป็นคุณคุณจะเล่าให้ใครฟัง
ไปเล่าให้เพื่อนฟังเท่ากันทุกคนหมดเลยอะคือหมายถึงว่าแก๊งเรานึกออกปะนั่งอยู่รวมกันโต๊ะมันมีเรื่องอะไรก็บอกก็ไม่ฉันเจอนี่คือเป็นก็ไม่เคยหลุดสักคนเลยนะ
เออ อ๋อ แต่มันก็ไม่เคยหลุดนะ
ใช่ยกเว้นเรื่อง
มัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวจะคิดรู้ถึงเรื่องอะไรวะ
แต่ถ้าถ้าพูดขึ้นมาก็
มีเรื่องเคลียร์นะเรื่องเนี้ย
ไม่เรื่องมาร่วมไปรู้ปะพอมาเขาเป็นคนที่เวลาอยากรู้เรื่องใครเขาจะล็อกเป้าสมมติเขาอยากรู้เรื่องพีชป่ะเขาก็จะแบบเฮ้ยกินเลยเว้ยเดี๋ยวมาเล่นเกมตอบคำถามกัน กูกินก่อนกินกินกินเดี๋ยวกูเล่าเรื่องกูเอง แล้วก็บอกว่าเพื่อนเอาเรื่องกูไปเล่าเปล่ามึงเมาแล้วมึงก็ชอบบอกเรื่องตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวงทุกรอบ
ที่เหตุการณ์มันโง่จริง กูได้เลยของมันเนี่ย สนุกมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากที่
แค่นี้เลยเหรอให้กูหมดแค่นี้เหรอ
มึงตัดจบแล้วเหรอโห
คิด
ย
คิดดูนะเขามาออกรายการผมยังสนุกขนาดนี้ละครนี่เราก็เล่นด้วยกันจะสนุกขนาด
คิดดูว่าไปออกรายการคนอื่นจะสนุกขนาดไหน
สุดท้ายให้พีกับใบพูดถึงทิชานะว่าทำไมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูกันมันเป็นเพราะอะไรมันถึงเวลาของเราแล้วที่เราจะได้ขายของ
สำหรับใบนะใบว่าใบพีทพี่ลูกเกดเป็นแบบตัวเองยังชอบเคมีที่ได้อยู่รวมกันเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันเป็นความน่าดูอีกแบบหนึ่งที่คนยังไม่เคยเห็นแน่นอนอะไรแบบนี้เรื่องมันเข้มข้นอ่ะแล้วทุกๆอย่างมันทุกคนมันตั้งใจมากๆเรื่องนี้ทุกคนต้องมีสมาธิกับมันมากๆคิดว่าอยากให้คนดูได้ดูเคมีของเราสามคนคิดว่าดีแน่นอน
อืม ขนาดคนเล่นยังยืนยันเองว่าเคมีเขาดีมันออกมามันต้องส่งถึงคนดูแน่นอนคุณพีทล่ะครับ
ส่วนตัวจริงๆชอบ point ที่เรื่องนี้อยากจะเล่าหมายถึงว่าเรื่องนี้ถ้าดูมันก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องของชนชั้นของคนแล้วก็ถูกเหมือนค้าเป็นเป็นหนึ่งในเหยื่อของการค้ามนุษย์แหละเราว่ามันเป็น point ที่เราว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราควรจะต้องพูดถึงคือหมายถึงว่าโอเคดูเรื่องนี้จบไปเราอาจจะไม่ได้สามารถเล่ามันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแต่คิดว่าถ้าดูไปหวังว่าคนดูจะแบบเอามันไปพูดต่อเพื่อให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันต้องถูกพูดถึงในวงกว้างจะได้แก้ปัญหา
อืม อ่า นะเหมือนเขาหยิบปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์มามาเล่ามาจะจุดประกายก็ได้จากเรื่องนี้ว่ามันเป็นปัญหาจริงๆในสังคมนะอ่ะก็ไปดูกันนะครับทิชาทางช่องวันรวมไปถึงในแอปดูย้อนหลังวันเดียวก็ไปดูกันได้อ้อนให้คนกดไลค์
เออนี่คือ ใช่
subscribe หน่อยเร็วๆอ้อนหน่อยถ้าอยากให้หนูมาช่องนี้พี่มาจะได้ให้โอกาสหนูมา
ถ้าเกิดว่ากดไลค์เยอะๆนะคะแล้วก็แชร์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆมีนาคมนะคะหนูจะได้กลับมาอีกแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ
เออ อ่าช่องมีนาคม หนูจะได้กลับมาอีก โอเค พี่ให้โอกาสอีกแล้ว
หรอ
เอาไว้เจอกันใหม่มาจาก อี พี หน้าวันนี้หนูมาบ๊ายบาย ลาคนดูไอ้หนวดเด้อ
อ๋อ